งามความดีที่เราทำศีลที่เรารักษาไว้จะยัง ประโยชน์ให้แก่ผู้ที่รักษาศีลและสร้างคุณงามความดี วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้รักษาศีล และได้รับศีล และก็ได้ทำคุณงามความดี ด้วยการ ได้ตักบาตรทำบุญน้อมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับท่านปรมาจารย์มาของเรา ศิษยานุศิษย์ที่มานี้ มีความศรัทธาและเลื่อมใส ใน อาจารย์ของเรา การที่คนเราได้เป็น ลูกศิษย์และอาจารย์หนึ่งวัน เป็นอาจารย์หนึ่งวันก็ถือว่าเป็นอาจารย์ตลอดชีวิต เราจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะเรามีความศรัทธาในอาจารย์ การที่เราระลึกถึงคุณของอาจารย์ทุกเมื่อ ที่เรามีความเดือดร้อนอะไรถ้าเราได้ระลึกถึง คุณครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลต่างๆที่เราได้ทำสิ่งนั้นๆก็จะผ่านไป และได้ประสบผลสำเร็จอีกครั้งเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกข์ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุญ ทุกอย่างประกอบกันขึ้นมาแล้ว ก็จะผ่านไปด้วยดีทุกเรื่อง ก็อยากจะให้ ลูกศิษย์ของอาจารย์นะครับได้ตั้งจิตตั้งใจที่เราจะ ไหว้พระรับศีล ครับให้ทุกคนนะครับ วันนี้ที่เรามาเป็นวันที่สามแล้ว ให้ทุกคนได้ตั้งจิตตั้งใจสำรวม กาย วาจา ใจ ของเราให้เป็นหนึ่งเดียว หลับตาลงเบาๆนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมคำสอน พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย นึกถึงอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้แก่เรา ตั้งจิตตั้งใจระลึกถึงคุณงามความดี วันนี้เราทั้งหลายจะได้ประกอบพิธี ตักบาตร เพื่อน้อม ถวายกุศลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับท่านปรมาจารย์มาของเรา ขอให้เราได้น้อมจิตน้อมใจ ณ บัดนี้พร้อมแล้วให้ทุกคนตั้งใจ สมาทานศีลพร้อมกันไหว้พระและรับศีลพร้อมกันนะครับ อิมินาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บัดนี้ขอให้ท่านทุกท่าน ตั้งใจอาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ ครับเราได้รับไหว้พระรับศีล แล้วบัดนี้เราจะตั้งจิตตั้งใจ น้อมจิตน้อมใจถวายเป็นสังฆทานที่เราจะ ใส่บาตรวันนี้เพื่ออานิสงส์ และได้น้อมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับอาจารย์หมาของเรานะครับ ให้ทุกคนได้ตั้งจิตตั้งใจ กล่าวนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ว่าตามนะครับ อิมานิมยังพันเต สังฆทานานิ สปาริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สปาริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทาน กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงโปรดรับ ซึ่งสังฆทาน และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
ครับ
กรวดน้ำรับพร
ครับ ทุกคนนะครับมีน้ำอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีก็กรวดแห้งถ้า ครับถ้าไม่มีไม่เป็นไรพนมมือนะครับตั้งจิตอธิษฐานน้อม อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลตัวนี้ที่เราได้ทำนะครับ
ตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังทิ เมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิ โชติระโสยถา เววาจันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวัน โย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอ มาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตา พุทธานุ เวนัสทธาโสทีภวันตุเต พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพ คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต สัพพมังคลังราคันตุสัพ วตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโส ที ภาวันตุเต
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ อ๋อเสร็จแล้ว โอเคครับ ก็รับบาตรเลยนะครับ ครับนิมนต์เลยครับหลวงพ่อครับ
ลูกศิษย์ที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะเป็นอีกเช้าของ วันหนึ่งนะคะ ที่ เราได้ มาร่วมกันบำเพ็ญบุญกุศล ครบหนึ่งร้อยวันนะคะของ ท่านอาจารย์หมา อาจารย์ วรธนัท อัศกุลโกวิทของเรา การบำเพ็ญกุศลหนึ่งร้อยวันครั้งนี้เราจัดขึ้นกันที่บ้านภูเขานะคะที่รู้จักกัน เป็นบ้านของท่านอาจารย์ ที่ใช้พักอาศัยจริงเนี่ยค่ะอยู่ด้านหลัง จัดขึ้น เป็นจำนวนสามวันสองคืนตอนนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วเราจัดกันตั้งแต่วันที่สิบสาม สิบสี่แล้ววันนี้วันที่สิบห้านะคะช่วงสิบโมงก็จะมีฟังเทศน์ฟังธรรมจากหลวงพ่อน้อยเนี่ยค่ะ ท่านก็ บินมา จากอินเดียเลยนะ อ๋อ น่าจะเป็นท่านสมพงษ์นะคะเดี๋ยวเราเราตามกำหนด จะเป็น สาย พระธรรมมาทูตจากอินเดียเนี่ยล่ะ เดี๋ยว ดูกำหนดให้ <coughs> ตอนนี้ให้น้อม ใจนะคะ ใส่บาตรร่วมกันก่อน สิบโมงที่เรากำลังจะไลฟ์สดกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เป็นอ๋อ ท่านเจ้าคุณ หลวงพ่อพระธรรม มโพธิวงศ์ค่ะ พระธรรมทูตอินเดียเนปาลของเรานั่นเอง ท่านเจ้าคุณ จะไม่พลาดนะคะบินลง สนามบิน เมื่อคืนค่ะเช้านี้ก็เดี๋ยวจะเดินทางมาเพื่อ มาที่บ้านภูเขาแห่งนี้ การใส่บาตรเป็น หนึ่ง ในวิธีนะคะที่ท่านอาจารย์บอกว่าใครก็ตามที่อยากจะทำฮวงจุ้ยให้ประสบความสำเร็จนะสอนสั่งสอนพวกเรากันมา ตลอด ระยะเวลา ที่สอนฮวงจุ้ยควบคู่กันไปว่าควรทำ ไปพร้อมๆกันกับการทำฮวงจุ้ย ทำฮวงจุ้ยแล้วก็ไม่เคยที่จะละเลยบำรุงพุทธศาสนา ทักทายลูกศิษย์ที่ชม อยู่ทางบ้านไปพร้อมกันนี้อ๋อทักมาเยอะเหมือนกันนะคะ พี่ธนพัฒน์พี่สุภชัยคุณกุ้ง พี่กนกรัตน์พี่โนอีน่าอ่าเหมือนจะมา เหมือนเห็นว่ามาด้วยเหรอคะ อนุโมทนาค่ะ แล้วก็คุณพี่เหลี่ยมเพชร อ้วนจังนะคะ คุณพี่วันธนา คุณปัญจมพร พี่ศรีออน พี่ณัฐสร
อันนี้ได้เติมบุญ
คุณสมหวังพี่เฉลิมชน คุณวงวริศ คุณวีรพงศ์ อ่าพี่คอนกรีต หนองหงคุณสิรินทชา คุณชัยกรพี่ชะอ้อน คุณนงนภัสพี่อลิส คุณพัชชาลีคุณสาลินี คุณศิรภพ ที่จุบุจุบุนะคะ คุณ อากิจ จุบุ คุณนัทชัยวัฒน์นะคะ ที่อนุโมทนาบุญเข้ามา ร่วมกัน หลวงพ่อน้อยของเรานะคะ ก็มาจากอินเดียเลยค่ะเมื่อวาน ได้นำพวกเราสวดทำวัดเย็นแล้วก็เทศนาไป เช้านี้ก็มาร่วมรับบาตร จากลูกศิษย์ทุกคน
ท่านอาจารย์ จะได้รับ
ใจสยามได้เลยนะครับ
นะเราติด โยมนี่เนี่ยเรากตัญญู ตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะโยมเนาะ
ปัจจัยสยามได้เลยนะครับ
ตัญญู เออมานี่เราก็เรียกกตัญญู ตัญญู พ่อแม่ครูบาอาจารย์โยม
ปัจจัยสยามได้เลยครับ
โยมนะ
ปัจจัยสยามได้เลยครับ
เออ
นะ
สาธุโยม
นะ
ไอ้โอ้โอ้ โอ้ยจ่าโตนะโยมเนาะ นี่แหละเขาเรียกตัญญูโยม
อ่าโอ้โหคนเก่งใส่บาตรคนเก่งใส่บาตร
ตัญญู นี่นะนี่เนี่ยเก่งสุดเลย
ปัจจัยสยามได้เลยนะครับ
นี่คนนี้เก่งสุดเลยเอาเอาเอาใจ เอาเอาเอาเข้าให้แม่มาเอานั่นอยู่นะเก่งไหม
เรียบร้อย
มองมองหลวงพ่อเลยโอ้โห อ่าสาธุนะโยมนะ ไม่หมดไม่หมด
ไม่เป็นไรค่ะ อนุโมทนาบุญกับลูกศิษย์ที่ชมไลฟ์สดกันอีกนะคะงั้นก็เราก็ใส่บาตรกันเรียบร้อย แล้วนะคะหลังจากนี้ก็ติดตามชมไลฟ์สดช่วงปิดท้ายของการบำเพ็ญกุศลหนึ่งร้อยวันนะคะที่
เราเราห่มผ้าทดเลยนะเนี่ย
พวกเรานะคะศิษยานุศิษย์แล้วก็ครอบครัวของท่านอาจารย์จัดขึ้นที่บ้านภูเขา
ท่านห่มรองก็มีเราก็ห่มรองท่านห่มคลุมก็มีเราก็ แสดงว่าเดาไว้ถูก
ในเวลาสิบโมงเราจะไลฟ์สดนะคะ
คือ
ฟังธรรมจาก
คิดอยู่เอ๊ะท่านจะห่มคลุมมาหรือจะห่มรองมา
ท่านเจ้าคุณพระธรรมทูตกันอีกครั้งหนึ่งเช้านี้
ก็เลย เลยห่มมาทั้งสองแบบ
<coughs>
ก็เลยห่มห่มเพื่อกันไว้ไง
ขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุบุญกับทุกๆท่าน
ถ้าเผื่อห่มคลุมเราก็จะ แล้วพวกเราก็ไป
แล้วพบกันช่วงเวลาสิบโมงนะคะทำบุญกันให้เต็มที่เลยในวันนี้ อ่างั้นก็ปิดท้ายกันด้วยการเข้าไป ถวายภัตตาหาร
เรามาถวายภัตตาหารเช้าพระอาจารย์นะครับ
หลวงพ่อน้อย กันดีกว่านะคะ ปิดท้ายช่วงเช้า
ต้องแต่ต้อง
รอสักครู่นะคะ
แรงแรงแรง เพราะว่าอาจารย์ติดแรง
เข้าใหญ่เข้าใหญ่
จะเหงาไหมคะเนี่ย
มามา มาประเคน
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกศิษย์ช่วยกัน
เดี๋ยวให้ลูกศิษย์เข้ามา เชิญเลยนะครับจะประเคนจะประเคนอาหารเช้าแล้วครับ
มาพลังกับครูก็ได้มาประเคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่เจ็ดเขา ตอบนิดนึง ให้ให้ลูกศิษย์ไหนๆก็อยู่กัน
นั่งว่างตรงไหนนั่งได้เลยนั่งได้เลยครับ เนี่ยเถิบไปใกล้ๆหน่อยก็ได้ครับเถิบเถิบเถิบเข้าไป เนี่ยนั่ง เชิญครับเชิญต่อไปได้เลยครับ
ทุกคนมาใกล้ๆโต๊ะเราช่วยกันจับเลยก็ได้ประเคนเลยนะ
เข้าไปได้เลยครับเข้าไปได้เลยใกล้ๆโต๊ะครับ นั่งลงได้เลยครับ
อ่าน้อมน้อมจิตน้อมใจกันนะ
อ่าอาตมาจับจับผ้าไอ้นี่
ถ้าไม่ถึงไม่
ครับ
เลยนะ
เป็นไรครับจับตัวต่อกันไป
ทุกคนประเคนเลยนะคะ
อ่าทุกคนนะครับ
ถ้าไม่ถึงก็จับตัวกันได้ครับ
กายวาจาใจ น้อมถวายความ สาธุ
ครับ
นี่ก็พวกเราไปข้างล่างกินข้าว
ค่ะเราพบกันอีกทีนะคะช่วงเวลาสิบโมงฟัง ฟัง อ่ะ อย่างอย่างอย่างรับพรอีกอ้าว จบยาก
คือพระจะได้พิจารณา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวทวายนามาทายนามันดนายนาวิภูสนายายาวาเทวาอิมัสกายสะทิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาม พระมจริยานุคาหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัจจตาจะภาสุวิหารโรจา ติ
โยมนำนะ ทุกคนนะครับตั้งใจกราบพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เชิญทุกท่านไปทานข้าว
เชิญครับเชิญเดี๋ยวสิบโมงนะครับเจอกันที่ห้องประชุมนะครับ
เราพบกันตอนสิบโมงนะคะชมไลฟ์สดฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยกัน